พาณิชย์ศรีสะเกษจัดงานเชื่อมการค้ากับต่างประเทศ หวังเชื่อมนักลงทุนฉุดเศรษฐกิจเชื่อมโยงการค้าชายแดนอาเซียน และประเทศอื่นๆทั่วโลก วันที่ 7 สิงหาคม 2568 เวลา 13:30 น.นายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรม งานแสดงจำหน่ายสินค้า และเจรจาธุรกิจเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ภายใต้ชื่องานศรีสะเกษ Connect Trade Fair 2025 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายจีรศักดิ์ศรีเพชร พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ พร้อมประธานเปิดงานนายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือที่สำคัญระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น ตามนโยบายตลาดนำการผลิตของกระทรวงพาณิชย์ โดยมุ่งเน้นการยกระดับผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการในจังหวัดศรีสะเกษให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดทั้งภายในและภายนอกประเทศ โดยเฉพาะบทบาทของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษที่ทำหน้าที่เป็นทั้งเซลแมนจังหวัดและเซลแมนประเทศ ในการเชื่อมโยงและส่งเสริมการตลาดสินค้าไทยไปยังต่างประเทศ นอกจากจะช่วยให้สินค้าไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้น ยังเป็นเวทีให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าที่มีอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ผสานกับนวัตกรรม และแนวคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์อย่างยั่งยืนสำหรับงานแสดงและจำหน่ายสินค้าศรีสะเกษ Connect Trade Fair 2025 จัดขึ้นเป็นเวลา 5 วัน ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีการแสดงและจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการโอท็อป กลุ่มเครือข่ายธุรกิจ MOC Bliss Club กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ รวมทั้งผู้ประกอบการรายย่อยจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 40 ร้านค้า นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการแสดงของศิลปินชื่อดัง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมดนตรีโฟกซอง และการแสดงความสามารถของนักเรียนนักศึกษา การแข่งขันกินจุเป็นต้น รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการขาย รวมมูลค่ากว่า 78,000 บาท ได้แก่กิจกรรมนาทีทองทุกอย่าง 20 บาท การจับฉลากลุ้นรับรางวัลทุกวันอาทิเครื่องใช้ไฟฟ้าและทองคำ
และอีกหนึ่งท่านครับ คุณนารีโก
งานอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับและในลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านฮาตขึ้นกล่าวเปิดงานศรีสะเกษ Connect Trade Fair 2025 บนเวทีครับ ขอเรียนเชิญครับ